ศึกนัดล้างตาชิงแชมป์ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์เส้นที่ สอง ของเวทีมวยราชดำเนิน ประกาศยืนยันเป็นทางการจาก RWS พญาหงส์บัญชาเมฆนักชกลูกพี่ลูกน้องของลิซ่าแบ็คพิงค์ที่ก่อนหน้านี้เคยทำผลงานบนสังเวียนระดับโลกอย่าง เค วัน มาแล้ว ล่าสุดโอกาสให้ขึ้นรีแมตช์กับยอดมวยหญิงสาวชาวญี่ปุ่นอย่างซายะอิโตะในศึก RWS ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยผู้ชนะของไฟต์นี้นะคะ จะได้รับการจารึกชื่อในฐานะแชมป์หญิงรุ่นมินิมัมเวทคนแรกของเวทีมวยราชดำเนินอีกด้วยค่ะสำหรับคู่นี้นะคะก็เคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งในศึก RWS Japan เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยเป็นทางด้านของซายะอิโตะที่เอาชนะคะแนนพญาหงส์ไปได้ ซึ่งทางซายะอิโตะนะคะ ก็มั่นใจมากๆว่าไฟต์นี้จะสามารถเอาชนะพญาหงส์พร้อมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้ตัวเองได้สำเร็จค่ะ ขณะที่พญาหงส์นะคะ ก็มุ่งมั่นที่จะเอาคืนซายะอิโตะและสร้างเกียรติประวัติให้ตัวเองเหมือนกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นแชมป์หญิงคนแรกของ เค วัน มาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ สาวเชียร์มวยขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ